มาวัดไซต์งานครับผม สเปคจะเป็นความหนา 0.30 สีน้ำเงินนะครับ เหล็กนอก ความยาวแผ่นก็ประมาณ 10 เมตร 35 ความกว้าง ของตัวอาคาร ความยาวของตัวอาคารก็ประมาณ 34 เมตรนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะใช้ครอบพิเศษ <coughs> พับองศา ตามแบบ เอามา ครอบ ไม้เชิงชาย ให้ปิดไม้เชิงชายเลยครับ แบบก็จะประมาณนี้ พับได้ตามแบบ ที่ลูกค้าสั่งเลยนะครับ สนใจติดต่อ 0995144755 อีกเบอร์ 0908890694 ID LINE somchay.vip999 พิมพ์เล็กทั้งหมดเลยนะครับ